สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับ @dream นะครับ Dreamvalley-Trader วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 เข้าสู่ห้วงของเดือนแห่งความรักแล้วนะครับ รักนะครับ รอเรือนะ รอเรือ ไม่ใช่ตัว R นะครับ รักแบบรอเรือ วันนี้ก็อยู่กับ ZMT นะครับ THB ก็บอกก่อนว่าช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ งานหลายอย่าง ทั้งธุรกิจส่วนตัวทั้งงานในหน้าที่แล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แอดก็พยายามจะทำสิ่งใหม่อยู่ จะพัฒนาสิ่งใหม่อยู่ มันก็เลย ปรากฏว่า ไม่มีเวลา จัดการบริหารเวลาตัวเองไม่ได้นะครับต้นหอม คัน <coughs> ZMT นะครับ ก็ก่อนหน้านี้แอดมองว่าจุดเด้งแรกอยู่ที่ 95 บาทนะครับ ก็หลุดลงมาถึง 87 แล้วก็ดีดขึ้นมาถึง 100 นะครับ แล้ว sideway ถ้า sideway นะครับ ไม่ว่ากราฟอะไรก็ตามนะถ้าเป็น sideway เนี่ย ไม่ต้องดู indicator ประเภท volume นะครับ volume จำนวนปริมาณ indicator อะไรก็ตามที่บอกปริมาณการซื้อขายนะครับ ไม่ต้องดูเสียเวลานะครับ เพราะว่า มันไม่ชัดเจนนะครับ ถ้า volume ชัดเจนมันจะไม่ sideway นะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ทำ trading range ตรงนี้ก่อนหน้านี้นะครับ trading range กรอบทำกรอบราคาไว้นะครับ จะไปไหม คือพอแอดมองว่ามันจะลงมา ก็ยัง bias อยู่นะ ยัง มีอคติแล้วแหละว่ายังไงก็ต้องลง ยังไงก็ต้องลง ดีดขึ้นมายังไงคุณก็ต้องลงมาหาผมนะครับ เพราะผมรออยู่ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ในใจอ่ะ แล้วคราวนี้พอมันขึ้นไปเลยเนี่ยเราก็จะตกรถนะครับ แล้วต้องทำยังไงนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆคือโครงสร้างเนี่ยแอดยังมองว่าลงต่อ เดี๋ยวก็ลงต่อนะครับ ความเดิมเลยนะ A B ขา C ลงขา C ก็ การ sideway เนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง การเคลื่อนที่ของราคานะครับ การเคลื่อนที่ของราคาจะมี standard และก็ non standard นะครับ standard ก็พวกเป็นเทรนนะครับ เป็นเทรนเป็น แล้วก็ในเทรนก็มี non standard อีกทีนะครับ การเคลื่อนที่ของราคา รูปแบบปกตินะครับ ลงมันก็ลงนะครับ ขึ้นมันก็ขึ้นเห็นไหม ตอนลงมันก็ลงนี่คือรูปแบบปกติการเคลื่อนที่นะครับ ตอนขึ้นมันก็ขึ้นนะครับ ตอนลงมันก็ลงตอนขึ้นมันก็ขึ้นนี่คือการเคลื่อนที่ของราคา แต่ตอนนี้คือรูปแบบที่ไม่ปกตินะครับ sideway ซึ่ง ทฤษฎี Elliott Wave นะครับ บอกไว้ว่าไอ้ non standard เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับ มันเป็น correction ประเภทหนึ่งนะครับเป็น correction ประเภทหนึ่ง correction คืออะไร correction ก็คือการสะสมนะครับการปรับ มันก็เป็นไปได้นะครับที่จะ แล้วก็ไอ้ correction เนี่ยมันจะอยู่ wave ปรับ 24B wave ที่มันสวนเทรนนะครับ ก็ปกติ ก็ตรงนี้แอดมองว่าอะไรรอบก่อน wave 1 wave 2ลงมา3ใช่ไหม3และบริเวณนี้ก็4มันก็ยังอยู่ในกรอบของ 24B นะครับ เดี๋ยวจะลบก่อน การ sideway นะครับการ sideway ไม่เป็นเหตุให้ มัน sideway นะมันกินเวลานะครับแต่ราคามันก็ยังเนี่ยยังย่ำอยู่ นะ ยังไม่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวก็ แอดมองว่าลงอีกนะครับอย่าเพิ่งตื่นเต้นแอดไม่ดู indicator นะไม่ดู ลงอีกนะครับ แถวแถว7เป้าเดิมอ่ะเป้าเดิม71 65 15นะครับ71 65 15ท่องไว้เลยเลขตัวนี้ลง แล้วขึ้นยาวนะครับZMT เนี่ยนะวาดให้ดูอีกที เนี่ยขา A ขา B ลง C C ต้องลงเป็น5นะครับ C ต้องลง5เดี๋ยววัดตรงนี้ก่อนจำไม่ได้ ห่างหายไปนานทำไม่ทันนะครับแยกล่างไม่ได้นะ ถ้าแยกล่างได้เนี่ย สบาย อยากจะมี10หน้าเหมือนทศกัณฐ์นะ 61.8 อ๋อตรงนี้ ถอยลงมาถึง ไม่ใช่ซิกแซก มาลุ้นว่าจะเป็นแฟลตไหม ก็ไม่ถึงอีก ลง เป้าเดิมนะครับเป้าเดิม ZMT นะ เดี๋ยวก็ลงแล้วเดี๋ยวก็ลงแล้ว เมื่อคืนบิตคอยพุ่งโพสเสร็จพุ่งเลยนะครับ <laughs> โพสแรกเมื่อวานดีใจมากเลยที่ช่องของตัวเองมีชุมชนได้นะครับมีชุมชนคือไอชุมชนเนี่ยคราวนี้แอดจะโพสรูปได้ไงโพสกราฟโพสอะไรได้อยากจะโม้อะไร ก็ทำได้นะครับ ก็อยากมีมานานแล้วมันเพิ่งอนุมัติให้นะครับ TOK Token Place นะครับ ครับ มองตาเปล่านะครับ ตาเปล่ามันเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้เป็น High ตาเปล่านะครับ Time Frame 6 ชั่วโมง เดี๋ยวไป Time Frame 4 ตาเปล่า ตรงนี้มันเป็น High นะครับ ตรงนี้มันเป็น Low ตรงนี้เป็น Lower High เพราะว่า High นี่มันสูงกว่า อาจจะนิดเดียว แต่ว่ามันก็ยังสูงกว่า ตามทฤษฎีดาวคือตรงนี้เป็น Low Lower High Lower Low ทำ LL ไปแล้วด้วยนะครับ เนี่ย Lower Low แอดมองว่า มันก็น่าจะลงอีกนะ ลงอีกนะครับ เป้าเดิม ถ้าไม่ถึง 1.7 ก็ ไม่สบายใจ Token Place แต่อนาคตมันไปอยู่แล้วแหละนะ แต่ที่พูดถึงตอนนี้คือเล่นหาจังหวะเอาเนี่ยนะครับ อ๋อ มันลงมากระทุ้งแล้วนะครับ ตอนที่แอดไม่ได้อัปเดต ยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวนะ จำไม่ได้ ว่าวิเคราะห์ไว้ไง 61.8 38.2 นะครับที่ลงมา เพราะมัน Fibo มัน invert เป็นแฟลตด้วยนะ เป็นแฟลต ตรงนี้เป็น A B 335 ตรงนี้ลงเป็นเทรน จบหรือยังเนาะนะครับ C นะครับ แฟลต 335 ไส้ในมันเนี่ย ตรงนี้เป็น A B C A แล้วก็ A B C ขึ้นมา B แล้วก็ลงขา C นะครับ ขา C ต้องลงเป็นรหัส 5 Impulse ก็ได้ รหัส 5 เป็นเทรนธรรมดาก็ได้นะครับ ดูลำบากจังเลย ทำอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ Triangle ไหม เบรกลงมาแบบนี้นะครับ <coughs> หลุดฟึบลงมาแล้วก็ดึงกลับไซด์เวย์ เป้าเดิมนะครับ Token Place ก็อยู่ที่ 1.7 คลิปก่อนหน้านะครับ อย่าไป เวลาแอดบอกว่าให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้า อย่าไปเสียดายเวลา คือมันเงินนะที่เราเล่นกันอยู่มันเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทอง อย่าไปทำเป็นเล่นนะครับ อะไรที่พอสละเวลาย้อนกลับไปดูได้ครับ กลับไปเลยนะครับ เอาชัวร์ไว้ก่อน แต่มันก็บังคับไม่ได้ เพราะว่า บางคนก็จะชอบแบบง่ายๆนะครับ แต่แอดบอกเลยว่าถ้ามันเกี่ยวกับเงินกับทองเนี่ย ดูให้ดีนะ ดูให้ดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแอดจะวิเคราะห์ถูกนะครับ แต่คืออยากให้ดูแบบละเอียด ดูแบบ ชัดๆนะครับ TOK แอดมองว่าลงอีกนะครับ ลงอีกนิดนึงแล้วก่อนจะขึ้นเนี่ย แต่ใกล้แล้วล่ะ ใกล้แล้ว ใกล้ที่จะขึ้นแล้วนะครับ TOK เป้าก็6บาทนะครับ เป้า6บาท TOK รอมันจบเนี่ย พอจบมันไปแน่นะครับ ไปแน่ ยังไม่ชัดเจน บิตคอย อ๋อ บิตคอย 41,000 นะครับ ก่อนหน้านี้มองว่ามันจะย่อก่อนที่จะขึ้นมา 49,000 นะครับ คลิปวิเคราะห์บิตคอยก่อนหน้านะ แอดมองว่ามันจะลงไป 31,000 32,000 เดี๋ยวมันลงถึงไหน นะ ดูบิตคอย ซิปเมกไม่ให้ดูแบบ USDT เหรอ AVAX ทำไมช้าจัง AVAX ดีดขึ้นมาแล้ว ไม่ย่อด้วยนะ ย่อลงมานิดเดียว คิดว่าจะลงมาถึงไส้นี้นะครับ เสียดาย อย่าลงอีก AVAX เป็นเทรนอยู่ อ๋อ เดี๋ยวลง AVAX ลงมาอีก แถวแถวที่เดิมเนี่ย 55 ที่เดิมเนี่ยแหละ ปล่อยมันไปก่อน 5 บิตคอย ต้นหอม เป็นอะไร ไม่หลุดนะ ก็คลิปก่อนหน้าบอกว่าจะไป 49,000 แต่คลิปถัดมาแอดมองว่ามันจะย่อลงมา 32,000 32,000 ก่อน แล้วคราวนี้ก็ย่อดึงเกมอยู่นะ เบรกแล้วด้วยนะ เบรกเทรน ไม่มันน่า short จังเลย น่า short จังเลยบิตคอย <laughs> เป้าอยู่ 49,000 นะครับ เป้าแรกจุดกระแทกแรกอ่ะ 49,000 ถ้าผ่าน 49,000 ตรงนั้นมันจะเป็นจุดย่อแรก ย่อหนึ่งที ย่อแล้วค่อยขึ้นต่อ แต่ตรงนี้นะครับ ช็อตนี้ แอดยังไม่ลองนะ ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวจะรอแถวไหนดี ขึ้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะรอลองตรงนี้ 33,000 ถ้วนๆ short ดีไหม ยังไม่ลองหรอก เดี๋ยวจะรอตรงนี้ รอตรงไส้เดิม ตรงนี้ ถ้าลงมาก็จะรอตรงนั้นนะครับ ถ้าไม่ลงมันขึ้นไปมันก็ต้องย่อนะครับ ไม่เชื่อว่ามันจะพุ่งขึ้นไป เป็นแท่งเดียวแบบทูบอ่ะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อนะ เดี๋ยวก็ลงนะให้ short ด้วยดีกว่า เดี๋ยว short เพิ่มนะ <coughs> เดี๋ยวจะรอลองตรงนี้นะบิตคอย 33,000 แถวนั้นนะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วมาดูให้เฉยๆไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับ เงินของท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณให้ดีในการลงทุนนะ อย่าให้การขาดทุนหรือกำไรเกิดจากคำว่า เห็นคนโน้นพูดคนนี้พูดนะครับ อย่าไปเชื่อหมดนะ นักวิเคราะห์ก็ได้แต่วิเคราะห์นะครับ ผิดถูกแอดไม่ได้ไปรับผิดชอบอะไรกับใครนะครับ ระวังให้ดี ระวังให้ดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับ ขอจบการวิเคราะห์ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ